คนที่จะเปิดตาดอกเนี่ยทำใบสวยพอไหมทำใบได้กี่รุ่นการทำใบนี่สำคัญนะครับต้องทำใบให้ได้3รุ่นนะครับมันไม่มีปัญหาเรื่องการทิ้งดอกทิ้งลูก ผมแนะนำว่าคนที่อยากจะได้ทุเรียนออกดอกก่อนเพื่อนเก็บลูกรุ่นสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเก็บเนี่ยหว่านอินทรีย์เลยครับต้นละ5กิโลหว่านไปเลยไม่ต้องกลัวเค็มแล้วพอเราตัดลูกเสร็จเนี่ยผมยังแนะนำให้ใช้635นะครับมันจะกระตุ้นการแตกใบได้ดี สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่วันเสาร์เล่าทุเรียนเป็น EP ที่ 28 แล้วนะครับวันนี้เรามาเจอกันที่สวนทุเรียนริมเขื่อนที่ด้านหลังผมนี่นะครับด้านหลังผมนี่เป็นสวนทุเรียนผมเองนะครับผมก็เลยออกมาดูสวนก็ถือโอกาสวันเสาร์เล่าทุเรียนด้วยนะครับที่ให้นี่คือระบบน้ำผมจะปล่อยระบบน้ำนี่แถวหนึ่ง30 นาทีเลยนะครับเพราะว่าแรงดันน้ำผมไม่แรงแล้วก็ที่สำคัญมันเป็นแรงดันน้ำจากแผงโซลาร์เซลล์ไม่ใช่ปั๊มน้ำนะครับถ้าเป็นไฟฟ้ามันจะแรงกว่านี้น้ำปริมาณน้ำปริมาตรน้ำการออกมันเลยน้อยผมจะปล่อยแถวหนึ่ง30 นาทีเลยนะครับปล่อยเพราะว่าปริมาณน้ำมันออกน้อยก็เลยต้องใช้เวลาเยอะขึ้นแต่ถ้าแรงดันน้ำเยอะก็อาจจะปล่อยสัก10 นาที15 นาที20 นาทีก็แล้วแต่สวนนะครับจะเอาเหมือนกันไม่ได้เพราะว่าผมต้องเช็คดูว่าสวนผมความชื้นพอไหมนะครับที่ผมอยู่ข้างหลังนี่ผมนึงมาคุยเรื่องทุเรียนเรียนไม่จบนะครับบางคนปลูกทุเรียนโตมา5 ปี 7 ปีติดลูกพอได้กินนะครับ ต้นละ3ลูกต้นละ2ลูกนี่คือพอได้กินนะครับ2ลูกนี่พอได้กินคือผมนึกบอกว่าวิธีการคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทุเรียนมันอาจจะปลูกบ้านเราแล้วมันติดลูกน้อยบางครั้งออกดอกแล้วก็ร่วงทิ้งบางครั้งติดลูกเล็กๆแล้วมันก็ถีบหล่นทิ้งหมดนะครับบางคนบอกว่าถ้าฝนมาเยอะปีนี้มันก็เลยกำลังติดลูกอยู่มันก็เลยร่วงหมดซะจริงๆธรรมชาติของทุเรียนเนี่ยเป็นทุเรียนป่านะครับมันเกิดตามเขานะครับแล้วทุเรียนเนี่ยถ้าฝนพายุเข้าพายุฤดูร้อนเข้าอะไรเข้ามันมีฝนทางใต้เนี่ยทางตะวันออกเนี่ยฝนตกเยอะนะครับแล้วมันจะร่วงทิ้งหมดไหมไม่ร่วงทิ้งหรอกครับที่สำคัญนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าคนที่จะเปิดตาดอกเนี่ยทำใบสวยพอไหมทำใบได้กี่รุ่นนะครับผมถึงแนะนำว่าการทำใบนี่สำคัญนะครับท่านที่คิดว่าถ้าเป็นภาคตะวันออกเนี่ยจะเปิดตาดอกช่วงเดือนตุลาให้ดอกมาเพื่อที่กาธันวานี่นะครับธันวาช้าแล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะไปเปิดตาดอกกันที่กันยาให้ออกเดือนตุลาถ้าช้าหน่อย อากาศไม่เป็นใจฝนมาอะไรนี่ก็อาจจะยื้อไปออกที่พฤศจิกาธันวานี่ถือว่าช้าแล้วนะครับธันวาช้าแล้วการที่จะเปิดตาดอกเนี่ยให้มันออกดอกแล้วติดลูกเนี่ยมันไม่มีปัญหาเรื่องการทิ้งดอกทิ้งลูกต้องทำใบให้ได้3รุ่นนะครับคนที่ทำทุเรียนสาวอยู่นี่นะครับคือต้องให้ปุ๋ยทุกเดือนให้ถ้าเป็นปลานิลทองผมแนะนำว่าถ้าทุเรียนสาว4ปีเนี่ยให้อินทรีย์เนี่ยปลานิลทองไปเลยต้นหนึ่งประมาณสัก3กิโล ถ้าพอมีปัจจัยก็4กิโล5กิโลไอตัวอินทรีย์เนี่ยมันจะทำให้ดินมันฟูให้รากมันหาอาหารเก่งแล้วมันเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์กับพืชไส้ดงไส้เดือนสัตว์หน้าดินจะมานะครับพอให้อินทรีย์ไปวันสัก15วันช่วงทำใบก็ยังให้15-5อยู่นะครับต้นละ1กิโลตัว15-5แล้วก็ทำไปอย่างนี้จนดูสังเกตว่าใบรุ่นแรกออกมาเนี่ยจนใบแก่เนี่ยประมาณ45วันแต่ใน45วันต้องฉีดฮอร์โมนบำรุงใบด้วยนะครับถ้าเราดูว่ามีแมลงมาเราต้องฉีดยาป้องกันแมลงเพื่อไม่ให้ใบเสียด้วยนะครับใบรุ่นแรกจะต้องไม่เสียใบรุ่นที่2ก็ทำเหมือนเดิมคือข้างบนนี่ผมยังแนะนำว่าเวลาฉีดบำรุงใบเนี่ยก็ฉีดไปเรื่อยทุก10วันก็คือเอาน้ำ200ลิตรคนในที่ใช้น้ำ200ลิตรก็ใช้ฮอร์โมนปุ๋ยเกล็ดซิลเวอร์โกนี่ครึ่งกิโลฮอร์โมนสาหร่ายขวดละครึ่งลิตรเนี่ยประมาณสักครึ่งขวดแล้วก็มีตัวปลานินแคลไอแคลเซียมโบรอนเนี่ยที่ปลานิลทองทำมาใหม่แคลเซียมมันจะทำให้กิ่งมันเนี่ยแข็งแรงทำให้ลำต้นมันแข็งแรงเวลาลมพัดยืดหยุ่นดีทุเรียนเล็กนกมาเกาะกิ่งไม่ฉีกอันนี้คือข้อดีของแคลเซียมนะครับมีปลานินแคลประมาณสัก200ซีซีหัวเชื้อ1ซองปลานินแม็ก1ซองไอตัวปลานินแม็กจะทำให้ใบมันใหญ่ขึ้นใบมันกว้างขึ้นแต่ไอหัวเชื้อปลานิลทองจะทำให้ใบมันเขียวอันนี้ผสมน้ำ200ลิตรนะครับฉีดทุก7วันถ้าไม่มีเวลาก็ทุก10วันหรือเมื่อไหร่ก็ช่างที่เราฉีดยาฆ่าแมลงแล้วก็ตัวนี้ไปผสมฉีดนะครับฉีดได้ใบรุ่นที่2พอใบรุ่นที่3เป็นเพสลาดนะครับเราทำใบรุ่นที่3พอเป็นเพสลาดกลางแก่กลางอ่อนฉีดเปิดตาดอกครับคราวนี้บางสวนเราจะฉีดช่วงที่ฟังพยากรณ์อากาศว่าอาทิตย์นี้ไม่มีฝนเข้าเราฉีดเปิดตาดอกค่าน้ำ200ลิตรผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนปุ๋ยเกล็ดนะครับเป็นปุ๋ยเกล็ดตัวหน้า5ตัวกลาง20ตัวท้าย30ประมาณ3ขีดน้ำ200ลิตรแล้วก็จะมีฮอร์โมนสาหร่ายทะเลบำรุงดอกปลานิลทองใส่ประมาณครึ่งลิตรเนี่ยใส่ครึ่งขวดปลานินแคลขวดละครึ่งลิตรเนี่ยใส่ครึ่งขวดแล้วก็หัวเชื้อปลานิลทอง2ซองปลานินแม็ก2ซองมีสารเพิ่มประสิทธิภาพประมาณสัก 30-50 ซีซีผสมเสร็จแล้วก็ฉีดใต้ใบใต้ท้องกิ่งฉีดไม่ใช่ฉีดเฉพาะใบข้างบนนะครับฉีดใต้ท้องกิ่งใต้ใบแล้วก็มาฉีดคุมใบอีก7วันฉีดเหมือนเดิมนี่อีกรอบนึงอีก7วันฉีดอีกรอบนึงถ้าเกิดว่าคนไหนที่ยังต้องใช้ระบบสร้างความเครียดก็คือช่วงที่เราจะฉีดรุ่นแรกนะฉีดรุ่นแรกเรางดน้ำเลยงดสัก5วัน7วันเราเข้าไปดูท้องกิ่งถ้าเริ่มมีไข่ปลาตาปูมาเราก็ให้น้ำพอชุ่มแล้วก็เว้นไปอีก2วันให้น้ำพอชุ่มเว้นไปอีก2วันแต่คราวนี้ถ้ามันออกมาแน่ๆเป็นดอกเขาเรียกว่าตาดอกกับตาใบมันต่างกันนะครับตาใบมันจะตาเรียวๆถ้าตาดอกมันจะตาอวบๆคราวนี้ต้องให้น้ำจาก2วันก็เว้นไปวันนี้ให้พรุ่งนี้เว้นมะรืนนี้ให้ถ้าช่วงที่มันเป็นตุ่มนี่ถ้ามันขาดน้ำเนี่ยมันจะแห้งมันจะฝ่อนะครับคราวนี้พอมันติดดอกแน่นอนเราก็ต้องฉีดป้องกันเพลี้ยด้วยนะครับถ้าเพลี้ยมาดูดกินน้ำเลี้ยงดอกก็ร่วงได้นะครับแต่ การให้ปุ๋ยทางดินให้ไหมอินทรีย์ให้เหมือนเดิมอินทรีย์ให้เหมือนเดิมแต่ถ้าดูว่าใบมันไม่ดีใบมันบางใบไม่สวยเราก็ยังให้น้อยแต่ให้ต้นละ3ขีดต้นละ3กำมือให้ปุ๋ยตองเก้านะครับช่วงที่ก่อนจะเปิดตาดอกรุ่นแรกเนี่ยให้ตองเก้าได้กินตองเก้าสัก20วันแล้วก็งดน้ำเปิดตาดอกนะครับเปิดตาดอกแล้วก็ฉีดฮอร์โมนบำรุงดอกทุก7วันฉีดไปเรื่อยอย่าลืมนะครับช่วงเปิดตาดอกนี่ปลานินแคลมีความสำคัญเพราะปลานินแคลของปลานินทองมันเหมือนคนอื่นจะมีแคลเซียมแต่ไอตัวโบลอนเนี่ยแหละครับมันจะทำให้ดอกมันอวบแล้วก็สมบูรณ์เวลาดอกบานเนี่ยมันจะมีเกสรตัวผู้เยอะถ้าเกสรตัวผู้เยอะมันจะผสมเกสรได้ดีทำให้การติดลูกได้ดีถ้าติดลูกแล้วมันจะไม่ร่วงนะครับท่านผู้ชมอย่าคิดว่ามันออกดอกแล้วเนี่ยมันติดลูกแล้วเนี่ยมันจะได้ทั้งหมดมันไม่ได้นะครับเหมือนท่านผู้ชมที่เคยปลูกฟักทองเนี่ยลูกฟักทองเนี่ยด้านหลังก้นลูกมันจะมีดอกตัวเมียถ้าไม่มีแมลงเอาเกสรตัวผู้มาผสมมันจะร่วงทิ้งคนถึงได้ทำงานแทนแมลงทุกวันนี้ต้องเอาดอกเกสรตัวผู้มาเดินจิ้มตอนเช้าท่านผู้ชมเห็นไหมนี่แหละครับผมถึงบอกว่าถ้าดอกตัวผู้มันเยอะแค่ลมพัดมันก็ติดละนะครับอันนี้ปลานินแคลนี่ยังฉีดได้ช่วงบำรุงลูกเพราะว่ามีแคลเซียมในการเบ่งลูกช่วยเบ่งลูกสร้างเนื้อนะครับพอหางแย้ไหมก็เริ่มเปลี่ยนฮอร์โมนบำรุงผลแล้วก็มาใช้ปลานินแคลใช้หัวเชื้อปลานินทองปลานินแม็กฉีดไปทุก7วันช่วยเบ่งลูกช่วยขยายลูกช่วยสร้างเนื้อแล้วก็ยังสร้างความหวานได้ด้วยนะครับอันนี้คนจะถามว่าถ้าตอนติดลูกเราเริ่มให้ปุ๋ยตอนไหนหางแย้ไหมให้ปุ๋ยตองเก้าสัก3กำมือประมาณ3ขีด15วันให้อีก3กำมือให้น้ำเพิ่มขึ้นจากเคยที่เราเคยให้วันเว้นวันก็อาจจะให้วันละถ้าเราเคยให้วันละ15นาทีแล้วก็ให้15นาทีแล้วค่อยขยับขึ้นลูกโตขึ้นขยับขึ้นไปเรื่อยปุ๋ยก็ขยับขึ้นเรื่อยจาก3ขีด3กำมือเป็น4กำมือ5กำมือให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าลูกยิ่งขนาด1กิโลก็เปลี่ยนปุ๋ยครับถ้าคนไหนชอบปุ๋ยตัวหน้า10ตัวกลาง5ตัวท้าย20ก็ใช้ได้เลยครับเร่งเนื้อเร่งสีเร่งหวานไปเลยนะครับแต่ท่านไหนเคยใช้ปุ๋ยตัวหน้า7ตัวกลาง3ตัวท้าย10ก็ไปใช้ช่วงทุเรียนอายุขนาดลูกละ1กิโลขึ้นไปตัวนี้จะไปเร่งเนื้อแล้วครับเร่งความหวานแล้วครับที่สำคัญสีจะไม่เพี้ยนเลยสีจะออกสวยเลยครับรสชาติดีเลยครับแต่อินทรีย์ให้เดือนละ2กิโล3กิโลอินทรีย์มันมี NPK ไม่เกิน 1% และที่สำคัญข้อดีใบมันไม่เสียกิ่งมันไม่แห้งเวลาฟื้นต้นมันดีนะครับพอฟื้นต้นเนี่ยผมแนะนำว่าคนที่อยากจะได้ทุเรียนออกดอกก่อนเพื่อนมังคุดไม่พลาดสักปีเก็บลูกรุ่นสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเก็บเนี่ยหว่านอินทรีย์เลยครับต้นละ5กิโลหว่านไปเลยมันไม่ต้องกลัวเค็มแล้วพอเราตัดลูกเสร็จเนี่ยผมยังแนะนำไม่ใช้635นะครับมันจะกระตุ้นการแตกใบได้ดีอีก15วันก็หว่านอินทรีย์อีก15วันเปลี่ยนเป็น15ใบจะใหญ่ใบจะสวยฮอร์โมนฉีดเหมือนเดิมใบรุ่นที่1รุ่นที่2รุ่นที่3ก็เปิดตาดอกได้อันนี้เทคนิคนะครับถ้าเกิดใบไม่สวยเนี่ยพอมันออกดอกมาเนี่ยดอกเป็นมะเขือพวงเล็กมะเขือพวงใหญ่บางคนก็กลัวยอดมันเดินผมการันตีเลยถ้าหว่านอินทรีย์เรื่อยๆหว่านอินทรีย์ทุกเดือนใบมันหนาอยู่แล้วพอมันยอดมันเดินข้อดีเลยนะครับช่วงที่มันเป็นดอกเนี่ยถ้ายอดมันเดินเนี่ยตอนมันติดลูกเนี่ยมันจะทำให้ช่วยสังเคราะห์แสงได้ดีลูกมันจะโต แล้วยอดเดินดอกไม่ลวกข้อดีก็คือขั้วมันเหนียวท่านผู้ชมคอยดูถ้าท่านไหนที่ใช้ปลานิลทองหลังจากเก็บผลผลิตแล้วเนี่ยให้ปุ๋ยแล้วจะแตกใบอ่อนได้เร็วถ้าให้ปุ๋ยแล้วไม่แตกใบอ่อนเขาเรียกว่าต้นโทรมกิ่งแห้งยอดแห้งปีนี้กว่าจะรักษาเนี่ยต้นนี้เคยได้เงินเป็นหมื่นติดเป็นร้อยลูกเนี่ยอาจจะเหลือติดแค่10ลูกเพราะต้นมันโทรมลองดูนะครับอินทรีย์ขาดไม่ได้สำหรับทุเรียนท่านไหนที่เคยใช้เคมีติดต่อกันมานานๆแล้วท่านจะแก้ไม่ได้ท่านจะได้ตัดต้นทุเรียนเผาทิ้งผมฝากนิดนึงว่าทุเรียนนี่ติดเชื้อ รากเน่าโคนเน่าได้ดีเพราะว่าไฟท็อปสวนข้างเคียงถ้าติดแล้วมันแตกเป็นสปอร์เป็นละอองมาเลยมันก็มาลงสวนเราวิธีป้องกันนะครับสารทำใบของปลานิลทองเป็นชนิดผงอุดมไปด้วยจุลินทรีย์50กิโลไตโคซินเวอร์นี่1กิโลผสมคลุกเคล้าแล้วหว่านทุก15วันต้นละกิโลต้นละ2กิโลตามทรงพุ่มพวกนี้ถ้ามีไฟท็อปมามันจะลุมกินเลยเพราะว่ามันมีเป็นอาหารของไตรโคเดอร์มาคือเชื้อราไตรโคเดอร์มานี่เขาจะกินน้ำเลี้ยงจากไฟทอปเทอร่าไฟทอปเทอร่าเข้าสวนเราเนี่ยเราจะไม่เห็นว่าสวนอื่นระบาดทำไมสวนเราไม่มีนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับวันเสาร์เล่าทุเรียนนี่เรามาคุยกันทุกวันเสาร์ล่ะครับท่านไหนที่ปลูกทุเรียนทุเรียนปลูกได้ทุกภาคปลูกได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศขอให้มีแหล่งน้ำเหมือนที่ EP ก่อนที่ผมบอกน้ำพอไหมปุ๋ยพอไหมและที่สำคัญนะครับนี่แหละเทคนิคการเปิดตาดอกคือเรียนไม่จบเราก็มาคุยกันถ้าอยากจะซื้อชุดฉีดบำรุงใบชุดฉีดเปิดตาดอกชุดฉีดบำรุงผลของปลานิลทองเข้าไปใน Google ก็เพียงว่าบริษัท SP Farm กาฬสินธุ์จำกัดผมจะฝากลิงก์ไว้ให้เบอร์โทรก็โทรมาได้หรือถ้าจะ add ไลน์ก็ add ได้ถ้าจะซื้อทาง Facebook ก็ไปพิมพ์ค้นหาปุ๋ยปลานิลทองสั่งซื้อ Facebook ได้เลยทุกวันนี้สามารถส่งทางไปรษณีย์ได้เก็บเงินปลายทางหรือท่านไหนอยากจะได้ของแจกของแถมมากมายอยู่ในแอปปลานิลทองก็ไปที่ App Store Play Store พิมพ์ค้นหาปุ๋ยปลานิลทองถ้าสะดวกไปซื้อที่ร้านค้าก็จะมีแผ่นพับโบชัวมีนักวิชาการแนะนำการปลูกการให้ปุ๋ยให้ด้วยถ้าเป็นภาคอีสานก็จะขึ้นชื่อว่าร้านเกษตรยั่งยืนไปขอแผ่นพับโบชัวการปลูกทุเรียนได้ฟรีหรือถ้าเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกก็จะเป็นขึ้นปุ๋ยแสนดีภาคกลางก็อยู่อำเภอชัยบาดาลทางข้ามแม่น้ำตำบลมะนาวบ้านมะนาวถ้าอยู่ตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์สี่แยกตากฟ้าบ้านไร่อุทัยธานีอยู่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีอยู่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีถ้าอยู่ตะวันออกจันทบุรีและระยองตราดมีทุกอำเภอนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับวันนี้ผมขอจบรายการเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ